เรื่องเล่าประสบการณ์สุดหลอน ตอน ตำนานผีเป้า ตอนที่2เมื่อทศได้ตายลงไปแล้ว หมู่บ้านก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง บางคนก็บอกว่า เป็นเพราะตุ๊กตาที่วางไว้ที่บ้าน ทำให้ภูตผีวิญญาณมันกลัว จนมันหนีเตลิดออกไปหมด แล้วมีแต่เหมยเท่านั้นที่รู้ความจริงว่าอะไรเป็นอะไร เธอได้กลับมาที่บ้านเก็บตัวเงียบ เพราะช็อกกับเหตุการณ์ที่เธอได้เจอมา พร้อมกับยังคิดถึงทศสามีของตน ที่เพิ่งจะมาจากไปแบบไม่ค่อยดีนัก แต่เรื่องราวมันผ่านมาแล้ว ก็คงไม่สามารถทำอะไรได้ แต่ฝันร้ายมันยังไม่จบ ย้อนกลับไปที่โพรงไม้นาน หลังจากที่ทศตายได้3 วัน วิญญาณผีเป้าที่สิงอยู่ในร่างของทศ มันก็ทนความหิวไม่ได้อีกต่อไป มันหลุดลอยมาจากร่างที่ไร้วิญญาณนาน ลอยตรงเข้ามาสู่หมู่บ้าน เพื่อจะหาร่างใหม่สิงสู่ต่อไป เนื่องจากว่าวิญญาณมันก็คือกายละเอียด ที่ไม่สามารถกินอะไรได้ มันเป็นวิญญาณที่รับได้แค่ส่วนบุญ ที่คนอื่นทำให้เพียงเท่านั้น บัดนี้วิญญาณผีเป้าตนนี้ ได้หิวกระหายจนถึงขีดสุด พอร่างกายอยากให้หากินก็ไม่มีแล้ว บุญก็ไม่มีใครทำให้มัน จนพยายามหาคนดวงโต ที่สามารถจะสิงสู่ร่างนั้นได้ ซึ่งคนที่กำลังจิตตกในหมู่บ้านตอนนี้ก็เห็นจะมีแต่เหมย ที่เสียทั้งลูกทั้งสามีไป วิญญาณผีร้ายได้มาลอยวนเวียน อยู่ที่เหนือหลังคาบ้านของเหมยอยู่ 3-4 วัน แล้วทุกครั้งที่มันปรากฏตัว ก็จะมีเสียงหมาเห่าหอน เสียงนกแสกบินว่อนอยู่กลางอากาศ ส่งเสียงร้องออกมา จนคนแถวนั้นตื่นกลัวกันเป็นการใหญ่ ว่านี่มันเกิดอาเพศอะไรขึ้น แต่ตัวเหมยเองไม่ได้รู้สึกถึงอันตราย จนกระทั่งคืนหนึ่งในตอนที่เหมย นอนหลับอยู่บนเตียง เธอก็ได้ยินเสียงบางสิ่งบางอย่าง ตกกระทบบนหลังคา จากเผลอทักออกไป
อะไรน่ะ นั่นเสียงอะไร
เท่านั้นแหละ เงาดำของวิญญาณผีเป่าก็พุ่งเข้าสิงร่างของเหมยทันที เธอล้มลงดิ้นพล่านอยู่บนพื้นห้อง สองมือตะเกียกตะกาย พยายามร้องขอความช่วยเหลือ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยใครก็ได้ มีใครได้ยินบ้างไหม
แต่ดูเหมือนว่าเสียงนาน จะไม่สามารถส่งออกไปได้ ราวกับว่ามีบางสิ่งที่เหนือธรรมชาติ ปิดหูปิดตาคนละแวกนั้นไว้ ในขณะที่เหมยพยายามเอาตัวรอด ก็เสือกกระสุนออกทางหน้าต่าง จนล่วงตกลงมาบนพื้น กระอักเลือดออกมา รูทวารทั้งหมดเปิด ก่อนที่เงานั่นจะหายเข้าไปในร่างของเหมยจนหมด ไม่นานเธอที่นอนตาเหลือกอยู่บนพื้น ก็กลับมามีสติอีกครั้ง แต่แววตาดูแข็งกร้าว แล้วก็น่ากลัวขึ้น เหมยลุกขึ้นสับสนว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่เธอจะเอาผ้าอะไร ที่พอจะหาได้มาซับเลือดที่มันไหลอยู่บนพื้น ด้วยอาการสับสนและตกใจ ว่าตนเองเป็นอะไรกันแน่ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่นั้น เหมยจำอะไรไม่ได้เลย แล้ววันเวลาก็ผ่านไป หลังจากนั้นประมาณค่อนคืน เหมยตื่นมากลางดึกด้วยอาการที่หิว แบบบอกไม่ถูก มันหิวจนม้วนท้องหน้ามืดตาลาย ด้วยสัญชาตญาณผีเป้า เหมยจึงออกมานอกบ้าน เดินดุมๆไปตามทางที่มืดในหมู่บ้าน เพื่อตามหาสิ่งที่พอจะประทังชีวิตเธอได้ เธอเดินไปเจอสุ่มไก่ เหมยเลยเดินตรงเข้าไปจับทั้งที่ยังเป็นๆแล้วกัดมันจนขนกระจาย แต่เธอก็ต้องถุยทิ้งมันออกมา
โอ้ยอีพวกปอบ มันกินเข้าไปได้ยังไงกัน
แต่เสียงไก่ที่ร้องนั้นทำให้เจ้าของบ้านตื่นขึ้น เหมยเลยได้โอกาสพุ่งเข้าใส่เจ้าของบ้าน แล้วก็ลงมือกัดกินเขาทั้งเป็นในทันที เสียงร้องของชายผู้โชคร้ายดังไปทั่วบริเวณ ในขณะที่เหมยพูดจาหยอกล้อกับเหยื่อว่า
เงียบสิจ๊ะ จะแหกปากร้องทำไมดังขนาดนั้น คนจะกินมีมารยาทบ้าง
แล้วเธอก็กัดฉีกเนื้อชายผู้โชคร้ายคนนั้น จนดิ้นขาดใจไปคามือ มีคนได้ยินแต่ไม่มีใครกล้าออกมาดู จนกระทั่งรุ่งเช้ามีคนไปเจอร่างของชายคนนั้น ที่นอนตายจนเหลือแต่หนังติดกระดูกอยู่บนพื้น สภาพน่าเวทนายิ่งนัก ไม่มีใครรู้เลยว่าวงจรอุบาท ของสิ่งเหนือธรรมชาติที่เรียกกันว่าผีเป้า มันได้เริ่มดำเนินการขึ้นอีกครั้งแล้ว ทุกคนไปประชุมกันที่บ้านของผู้ใหญ่ ถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนี้ ผู้ใหญ่ได้พูดขึ้น เมื่อคืนมีคนตาย พวกเองรู้แล้วใช่ไหม ข้าว่าสภาพการตาย มันเหมือนกับถูกสัตว์ร้ายขย่ำยังไงอย่างนั้น แล้วก็มีซากไก่ตายอยู่ใกล้ๆด้วย ข้าเดาว่ามันอาจจะมีตัวอะไรมาลักกินไก่ แล้วเจ้าของก็ออกมาปกป้องไก่ของตน เลยถูกไอ้ตัวนั้นจับกินไปอีกด้วย ชาวบ้านอีกคนก็แย้งขึ้นมา หรือว่ามันจะเป็นผีปอบ พอพูดถึงผี หรือเรื่องลี้ลับเท่านั้นแหละ ชาวบ้านก็ตื่นตระหนกกันไปด้วยความกลัว เพราะอย่างที่บอกครับ สมัยก่อนที่ทุกคนจะอยู่ด้วยความเชื่อ เรื่องของวิทยาศาสตร์อะไรพวกนั้น ยังไม่สามารถเข้าถึงชาวบ้าน พอพูดถึงเรื่องผี มันก็จะมีข้อกังขาว่าสรุปแล้ว ไอ้สิ่งที่ทำแบบนี้มันคือสัตว์ป่า หรือผีปอบกันแน่ แล้วเหมยเองก็มาร่วมประชุมด้วย เธอพูดขึ้นกลางลานประชุมว่า
ไม่ว่าจะป่าจะปอบหรือจะเป้า แล้วทุกคนจะทำอะไรได้ มันเป็นเรื่องของผี เราสามารถบังคับผีได้อย่างนั้นหรือ
เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างหัวเสีย หลังจากที่ได้ยินชาวบ้านคุยกันว่า จะดักเล่นงานสิ่งที่มาทำอะไรแบบนี้ เหมยรู้ตัวเองแล้วว่า ตัวเองทำอะไรลงไป เริ่มที่จะสูญเสียตัวตนไปเพราะวิญญาณ ที่เข้ามากัดกินจิตใจของเธอจากภายใน เธอเดินออกจากวงประชุมอย่างหัวเสีย นั่นเองจึงเป็นเหตุให้ชาวบ้านสามารถจับพิรุธได้ ว่าผู้หญิงคนนี้มีอาการแปลกๆจะว่าไปแล้วมันก็ตั้งแต่ที่เธอ กลับมาจากการตามหาสามี ที่ออกไปในครานาน กลับมาเหมยก็เก็บตัวเงียบ ไม่ออกมาอีกเลย ชาวบ้านจึงลงมติกันว่า จะไปซุ่มดูให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลย ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในคืนนั้นขณะที่แสงจันทร์คืนเดือนหงาย กำลังทอแสงลงมายังพื้น ทำให้ในเวลากลางคืนไม่ได้มืดมากนัก สามารถมองเห็นได้ชัดเจน นอกจากแสงของพระจันทร์ที่สาดส่องลงมานั้น ก็ยังมีแสงของโคมไฟของชาวบ้าน ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ต่างพากันเดินออกมาซุ่มดูที่บ้านของเหมย ว่าในยามวิกาลหญิงสาวคนนี้ทำอะไรบ้าง จนกระทั่งเวลาผ่านไปจนถึงตี 3เหมยที่นอนทรมานเพราะความหิว อดทนไม่ได้สุดท้ายก็กลายเป็นผีเป้า ออกมาหากินตามวิถีของผีเป้า ท่ามกลางสายตาของชาวบ้านทั้งหมด พอเห็นดังนั้นชาวบ้านที่โกรธแค้นที่เห็นสิ่งนี้ฆ่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ก็เกิดการโมโหเลือดขึ้นหน้า ออกมาประจันหน้ากับผีเป้าเหมยอย่างกล้าหาญ แต่พวกเขานั้นคิดผิด ผีเป้าถึงแม้ว่าอยู่ในร่างของผู้หญิง แต่มันก็มีแรงมากมายมหาศาล สามารถจับคนทั้งคนฉีกออกแล้วกัดกินได้อย่างง่ายดาย
เออดีว่ะ มาให้ข้ากินถึงที่ ไม่ต้องออกไปไหนให้มันเหนื่อย มา เรียงหน้ากันเข้ามา
เมื่อชาวบ้านเห็นว่าพวกตนไม่อาจสู้ได้ จึงวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางเพื่อเอาตัวรอด กำนันเองก็มาพร้อมปืนลูกซองยาว ที่คิดว่าน่าจะทำอะไรผีเป่าได้บ้าง แต่ไม่เลย กระสุนทำได้แค่ให้มันถอยไปก็เท่านั้น ถึงแม้จะยิงผีเป่าจนมันล้มลงไปแล้ว แต่มันก็ยังลุกขึ้นมาได้อีก ทุกคนหมดหนทางว่าคืนนี้คงจะเป็นคืนสุดท้าย หันไปเห็นกองกระดูกเพื่อนบ้าน ที่เพิ่งจะตายด้วยน้ำมืออสุรกายตนนั้น ก็คิดปลงว่าอีกไม่นาน พวกตนก็คงจะมีสภาพไม่ต่างจากซากน้ำจนกระทั่ง มีเสียงหนึ่งดังขึ้น หยุดเดี๋ยวนี้เจ้าผีเป้า เสียงนั่นคือเทวดา ผู้ที่อยู่ในโพรงต้นไม้ที่ช่วยเหมยในตอนแรก
อย่าเข้ามาสอนเดี๋ยวแม่งล้วงไส้เทวดาให้ดู
ผีเป้าท้าทายเทวดา ก่อนที่เธอจะพุ่งเข้าไป แต่ก็ต้องกระเด็นออกมา แล้วก็แสบร้อนไปทั่วร่างของเธอ เธอล้มไม่เป็นท่า ผีเป้าพูดขึ้น
โอ้ย น่าดีเดียว
ก่อนที่เทวดาจะเข้ามาดึงวิญญาณร้าย ออกไปจากร่างของเหมย
มึงจะมาแหกท้องเอากูออกไปง่ายแบบนี้ไม่ได้
ก่อนที่เธอจะผลักเทวดาออกไป เหมยล้มลุกคลุกคลาน
ทำกับพระข้าเสียผีเลยนะมึง กูจะฆ่ามึงไอ้เทวดา มึงต้องตาย
ก่อนที่เทวดาจะเสกอะไรบางอย่าง แล้วสาดใส่ร่างของเหมยจนเธอล้มลงไปบนพื้น เธอนอนดิ้นไปมา มีควันออกจากทวารทั้งหมด กูไม่ยอมกูไม่ยอม ไม่จริงกูไม่ยอม วิญญาณร้ายพูดออกมาเป็นเสียงผู้ชายอีกครั้ง ก่อนที่มันจะลอยออกมาจากร่างเหมย จนเห็นเป็นร่างเงาโปร่งแสงสีดำแล้วเทวดาแห่งต้นไม้ก็จัดการไล่มนต์เผาควันนั่นในทันที จนมันแหกปางร้องกึงก้องไปทั่วบริเวณ ก่อนที่จะสลายหายไปในที่สุด ก่อนเทวดาจะจากไปท่านได้บอกกับชาวบ้านว่า ข้าคือผู้ปกป้องรักษาผืนป่าแห่งนี้ ต่อแต่นี้ไปพวกเจ้าต้องตั้งใจถือศีลห้า ละอบายมุขทั้งปวง ผีเป้าตนนี้เคยเป็นผู้มีบุญญาธิการ เป็นหมอธรรม แต่หลงผิดเพราะกิเลส จึงทำให้คุณไสยย้อนกลับเข้าตัว จนกลายเป็นผีเป้าในที่สุด บัดนี้ข้าได้ปลดปล่อยผีเป้าตนนี้แล้ว จากนั้นทุกอย่างก็สงบลง ชาวบ้านก็ได้เข้าไปดูเหมย เธอยังไม่ตาย แต่ก็อยู่ในอาการที่อ่อนแรงเต็มที ทั้งหมดจึงช่วยเธอไว้ จนไม่กี่วันเหมยก็หายดี ก่อนที่เธอจะตัดสินใจไปบวชชีที่วัด เพื่อหนีเรื่องราวที่สุดจะขมขื่น ที่เธอได้เจอมา แล้วหลังจากวันนั้นก็ไม่มีใคร ได้พบเห็นผีเป้าออกมาอาละวาดอีกเลย เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ